เครื่อง Soft Flow ถูกใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมสิ่งทอสำหรับการเตรียมผ้าก่อนการย้อมการย้อม และการดูแลหลังการย้อมผ้า กระบวนการนี้มักจะใช้ steam ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ steam ทั้งหมด ในโรงงาน และประกอบด้วยขั้นตอนการให้ความร้อนการคุมอุณหภูมิ และการทำให้เย็นลง steam และน้ำหล่อเย็นจะถูกใช้ร่วมกันในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เพื่อให้ความร้อนหรือทำให้ของเหลวเย็นลง ปัญหาทั่วไปที่โรงงานมักพบได้แก่อัตราการปฏิเสธ หรือการนำกลับมาแปรรูปที่สูงขึ้น เวลาการทำงานของแต่ละรอบที่ยาวนานขึ้น การใช้พลังงานและน้ำที่มากขึ้น เวลาการทำงานของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนลดลงการใช้แรงดัน steam สูงกว่าที่จำเป็นร่วมกับวาล์วควบคุมอุณหภูมิ steam แบบดั้งเดิม ส่งผลให้เกิดความแปรปรวนของอุณหภูมิมากขึ้น การที่อุณหภูมิสูงเกินจุดที่ตั้งไว้ทำให้มีการใช้ steam และพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น เนื่องจากต้องหมุนน้ำหล่อเย็นเพื่อลดอุณหภูมิ ให้กลับมาอยู่ในระดับที่ต้องการทุกครั้งที่อุณหภูมิสูงเกินค่าที่ตั้งไว้ สิ่งนี้อาจทำให้เกิดเสียงกระแทกในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน และส่งผลต่อเวลาการทำงานของเครื่องจักร การระบาย Condensate ที่ไม่ดีเนื่องจากการใช้ Steam Trap แบบดั้งเดิม จะขัดขวางการถ่ายเทความร้อน ส่งผลให้ความต่างอุณหภูมิลดลงเวลาการทำงานของแต่ละรอบยาวนานขึ้น และประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ลดลง การบายพาส Steam Trap เพื่อระบาย Condensate จะทำให้เกิดการสูญเสีย Steam การจัดการอัตราส่วนของเหลวแบบดั้งเดิมทำให้ต้องเติมน้ำเข้าเครื่องมากเกินไปส่งผลให้ต้องใช้ steam มากขึ้นในการให้ความร้อน รวมถึงการใช้น้ำเฉพาะจุดและปริมาณน้ำเสียที่เพิ่มขึ้น หากไม่มีระบบที่มีประสิทธิภาพในการแยก Condensate และน้ำหล่อเย็นจะเกิดการปนเปื้อนของ Condensate ส่งผลให้ค่า ที ดี เอส เพิ่มขึ้นและอุณหภูมิลดลงทำให้ไม่เหมาะสมสำหรับการนำกลับไปใช้ในถังน้ำป้อนหม้อไอน้ำ ความร้อนจากไดลิคมักไม่ได้รับการนำกลับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพและกลายเป็นของเสีย ระบบกู้คืนความร้อนมักถูกบายพาสเนื่องจากปัญหาการอุดตัน ส่งผลให้การใช้พลังงานเฉพาะสูงขึ้น Forbes Marshall มีโซลูชันแบบครบวงจร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักร การปรับแรงดัน steam ที่จ่ายเข้าสู่เครื่องจักรให้เหมาะสมควบคุมอุณหภูมิ และอัตราการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการอย่างแม่นยำ พร้อมระบบแสดงสถานะ steam ในตัวควบคุมอัตราส่วนของน้ำยาอย่างถูกต้อง โดยอิงจากปริมาณน้ำที่วัดได้การแยกน้ำหล่อเย็นและ Condensate อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการระบาย Condensate อย่างมีประสิทธิผล ด้วยการตรวจสอบสภาพ Steam Trap แบบเรียลไทม์ การกู้คืน Condensate และ flash steam อย่างสมบูรณ์ รวมถึงการกู้คืนความร้อนจากน้ำยา โซลูชันของเราช่วยให้ได้อุณหภูมิ และอัตราการเปลี่ยนแปลงที่สม่ำเสมอประหยัดพลังงานประหยัดน้ำลดปริมาณน้ำเสีย ลดการปฏิเสธงาน และการแก้ไขงานเพิ่มอัตราการกู้คืน Condensate ที่อุณหภูมิสูงขึ้นเวลาทำงานของแต่ละ batch ที่เหมาะสม และเพิ่มเวลาการทำงานของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนให้สูงสุด